พี่น้อง มื้อนี้แม่ไอด้าสิพามากินเมี่ยงคำ เมี่ยงคำสูตรของแม่ไอด้าเอง คือเก่าจ้ะ แซ่บคือเก่าพี่น้อง มีใบชะพลู กะสิมีหอมแดง มีพริก มีถั่ว มะพร้าวคั่ว มะนาว ของไอด้ามีอะไรคะ ดูสิ ไอด้า ของไอด้าสิมีอันนี้ แล้วก็ปลากระป๋องปุ้มปุ้ย ไอด้าเว้าบ่ได้พี่น้อง <laughs> เราจะมาห่อกัน
สวัสดีครับพี่น้องครับ หนูชื่อไอด้าครับ วันนี้จะมากินปลากระป๋อง
ปลาอะไรนะคะ พูดดังๆ ค่ะ ไม่ได้ยิน
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง พูดว่าไอด้าพูดไม่ถูก
อ๋อ อ่ะ พูดแม่จะบอก ปลาอะไรนะ
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง ไอด้าลืม
ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยบอกด้วย อ่ะ บอกพี่น้องสิ ยกขึ้นให้ดูแล้ว นี่ปลากระป๋องเห็นเปล่าเนี่ย มันเป็นปลากระป๋องปุ้มปุ้ย มื้อนี้แม่ไอด้าอยากกินเมี่ยงคำพี่น้องเอ้ย เมี่ยงคำกะบ่ครบสูตรดอกพี่น้อง มีหยังก็กินไปกะแซ่บคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าแม่ไอด้ากินแซ่บ
อันนี้เป็นจากอันไหนที่นี่
อันนี้ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยลูก
แต่ว่ามาจากไหน
ไม่ใช่ปลายิ้ม มาจากตลาด
มาจากตลาด
แม่ซื้อมาให้ อ่ะ เอาเยอะไหม เอาหมดเลยเหรอ
เอาหมดเลย
โอ้โห เอาอืด หมดเลยพี่น้อง คุณนะ เอา อย่าหมดเถอะ เดี๋ยวกินไม่หมดเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาอีก เอาน้ำปลาใส่นะ นี่น้ำปลา อย่าลืมเอิ้นพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้อง
พี่น้องครับ มาเด้อครับ
มากิน
มากินไอด้าด้วยครับ
เฮ้ย ไม่ใช่ มากินไอด้าได้ยังไงล่ะ มากิน
น้ำ มากินน้ำไอด้าด้วยครับ
อ้าว <laughs> ลืมอีกแล้ว มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินเมี่ยงคำนำแม่ไอด้าเด้อจ้า นี่แซ่บๆ พี่น้อง ไอด้าสิห่อเมี่ยงคำกิน เอ้า ซ้อนแม่เด้อไอด้า เอาซ้อนแม่แม่ได้ไหม เอานี่ก็ได้ บ่เอาซ้อนดอกก็ได้ กินอะไร เอาทำอะไร อะไรอ่ะ ไหนดูสิ ไหนขอดูหน่อย คืออะไร ไม่มีอะไรเลย
เป็นโกสกี้
โอ้ย มันมีโกสกี้หรอกค่ะ ปลากระป๋องไม่มีกระดูก
มีกระดูกจริงๆ ไอ้
อ้าว เหรอ
โดนกระดูก อ้าว มามี ที่นี่กระดูก
ปลากระป๋องไม่มีกระดูกนะลูก
อันนี้เป็นอะไร
กินได้ กระดูกมันอ่อน เห็นไหม กินได้ไหมคะ ได้ไหม ได้ พี่น้อง เอา นี่ใส่ งา มะพร้าวคั่ว ถั่ว มะนาว แล้วก็อะไรอีกเนี่ย ห่อจังซี้พี่น้อง แล้วก็หอมแดง พริกจักเม็ดหนึ่ง สักชิ้นหนึ่ง บักถั่วใส่อีก หมักใส่ แล้วก็น้ำจิ้มพี่น้อง น้ำจิ้มแม่ไอดาข้นขนาดเลย พุ้นน่ะ น้ำลายไหล พี่น้อง กินจักคำหนึ่งกัน ห่อ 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 นี่พี่น้อง
อันนี้เหรอ
นี่ อันนี้ของลูกนะ มะเขือเทศ แซ่บ เอาใบสองอันนี้ ก็แซ่บแท้พี่น้อง ระวังนั่นนะลูก บอกพี่น้องแซ่บบ่ แซ่บบ่ครับ
เอาเลย พี่น้องครับ แซ่บแซ่บครับ
กินนำไอดาเด้อครับ
กินนำไอดาเด้อครับ
ถ้าเห็ดออกก็พันออกพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องไปเก็บเห็ดขอนสน เห็ดดำเนาะไอดาเนาะ ใช่ไหม แม่ดาสิห่อกินไปพร้อม ไอ้ห่อกินใส่ปากเลยเด้ แม่สิเสียบไม้ เสียบไม้ก็ได้พี่น้องนี่ อย่าเสียบให้เบิ่ง เขาเห็นได้ปะ <laughs> เสียบจังซี่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย มันออกบ่ได้ดอก ใส่ปากเลยเนาะ โอเคบ่ เนาะ
เอา
มันเป็นอีหยังกันน่ะ โอ้ย มันไม่ใช่ มันกินได้
แต่ว่ามันแทงเอด้า
เอากระดาษมา ยกมา ไม่ทำให้ ยกขึ้นมา ยกมาหมดเลยค่ะ เจอกระดาษตรงนั้น มันแทงตรงไหนไม่เห็นแทง แล้วกระป๋องมันมีกระดูกอ่อน กินเลย
แม่ออกแล้วเหรอ
ออกแล้ว กินเลยลูก มาพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บคือเก่า แม่ไอดาคนกินแซ่บก็แซ่บคือเก่า ห่ออีก ห่อสู่พี่น้องกิน พริกใส่พร้อมพี่น้อง แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า อะไรเนี่ย เป็นยังไงแล้วกินได้ไหม
กินได้
ใส่บักนาวไปนี่ อย่าพริกนะลูกทำอะไร
ไม่ได้
จะเอาอะไร พูดสิคะไม่พูดโอ๊ย
เอาอะไรน่ะ
พูดไม่รู้เรื่องหรอกไม่พูด
เอาวันนั้นน่ะ
ปลากระป๋องพูดด้วย
ปลากระป๋อง
แม่ครับ
นะครับ
ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยให้หน่อย
ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยให้หน่อย
<laughs> พูดถูกหรือเปล่าปลากระป๋องปุ้มปุ้ย พูดสิปลากระป๋องปุ้มปุ้ย นี่พี่น้องเสียบได้แล้ว นี่ เมี่ยงคำของแม่ไอด้า เอาจะเอาอีกใช่ไหมเอาเทอีกเอา กินเบิดแหละพี่น้องกระป๋องหนึ่งกินหลายค่ะเนาะแพงแพงดีปลากระป๋องเนี่ย รู้จักไหมว่าแพงอ่ะ กินค่ะอย่าเล่นค่ะรู้จักไหมว่าข้าวมันแพง ปลากระป๋องแพงแพงนะคะ ไม่ได้ยินหรอกพูดอะไร
ปลากระป๋องแพงแพงครับ
แพงแล้วกินเยอะอ่ะกินนิดเดียวก็พอแล้ว <laughs> ใช่ไหม เอากินข้าวอย่าเล่น มาสิโมหออยู่นี่ สิได้กินบ่ในพี่น้องโอ้ย ใส่กะปิน้ำเชื่อมมันลืมให้พี่น้องเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง
ทำไมแม่ไม่ให้
น้ำเชื่อม เทใส่แล้วไงลูกมองไม่เห็นอะไรเลย
โอ้
นี่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเสียจักไหม <laughs> สั่งมาบอกเด็ดอะสั่งมาครับพี่น้องบอก
สั่งมาครับพี่น้อง
เมี่ยงคำแซ่บๆครับ
เมี่ยงคำแซ่บๆครับ
แซ่บอีหลีเด้อครับ
แซ่บอีหลีเด้อครับ
เมี่ยงคำแซ่บๆ แซ่บอีหลีเด้อครับ
พี่น้อง แซ่บอีหลีเด้อครับ
แซ่บหลายๆ
แซ่บหลาย
เวลากินปลากระป๋องปุ้มปุ้ยแซ่บบ่ครับ
ๆแซ่บมาก
แซ่บมาก พี่น้องเอ้ยลมหนาววอยๆมากแล้วพี่น้อง
ได้อิ่มแล้ว
อิ่มไวจัง อิ่มแล้วก็กินน้ำค่ะนี่เอาน้ำมาให้ วันนี้ไม่หิวข้าวมากหรอหรือกินอะไรที่โรงเรียนอ่ะ กินอะไรคะ นี่เมี่ยงคำพี่น้อง เมี่ยงคำแซ่บๆพี่น้องแซ่บอีหลีดิพี่น้องบ่ได้เว้าเล่นดิพี่น้อง
เป็นอะไร โอ้กินมั่ง
นี่ไงจะไม่ใส่พริกอ่ะ
มันไม่ใส่พริก
จะลองเห็นไหมห่อนี้ให้นะ โอเค แล้วใส่ถั่ว
แล้วก็
ได้อยากลองพี่น้อง
อีกใส่
ใส่มะพร้าว
โอ้มะพร้าว
มะนาวเอาไหมซิตรอน
เอา
นี่มะนาวนะ มะนาว หอมเอาไหม
ไม่เอา
ชิบุแลไม่เอา
นี่เป็นอะไร
นี่เป็นน้ำเชื่อมอร่อยหวาน
ไม่เผ็ดไหม
ใส่กะปิไม่ใส่กะปินิดหน่อย ใส่กะปิ
โห
เราไม่มีกุ้ง
อ๋อ
กินอย่างนี้แหละห่ออย่างนี้แล้วเคี้ยวกินเลยนะ
ทำไมเราไม่มี
เอาลองดูนะพี่น้องไอ้ได้สิกินเมี่ยงคำ
ทำไม
เสียบไม้ไหมคะ
โอเค เอเราเสียบไม้เพราะว่าเอเราอยากลง
อ่ะเสียบไม้ อยากลองโอเคอยากลองใช่ไหมคะ
ผมชิม
เอาให้พี่น้องดูก่อนพี่น้องครับ
พี่น้องครับ
เมี่ยงคำแซ่บๆครับ
เมี่ยงคำสิบเสียบครับ
ไอ้ได้สิลองให้เบิ้งเด้อครับ
มันไม่เสียบ
แซ่บ
มันไม่แซ่บเพราะว่าไอ้ดายังไม่กินอ่ะ
โอ้ใช่ใช่ใช่มันไม่แซ่บมันยังไม่รู้ว่าแซ่บไม่แซ่บใช่ไหมอ่ะลองสิเอาใส่หมดเลยเพราะว่ามันจะออกเอากินดูเคี้ยวเลยเคี้ยวกรุบกรุบกรุบ เป็นยังไงบอกพี่น้องด้วยอ่ะ เป็นยังไงคะ มองมองมองนี่นะ ทำอย่างนี้ เมี่ยงคำ ยกให้ดูที่เมี่ยงคำ เมี่ยงคำแซ่บๆบอกสิคะ
คำแซ่บ
แซ่บบ่ล่ะ โอเคบ่ใส่ได้บ่ กินอีกพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บแซ่บสมอยากกินอยู่ เป็นยังไงเผ็ดเหรอ
เป็นเผ็ดนิดหน่อย
อ๋อเผ็ดนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกแข็งแรง อร่อยเห็นไหมแม่บอกแล้ว
น่าจะทำอีก
เอาอีกใช่ไหม <laughs> เอาอีกแล้วพี่น้องไอ้ดาแซ่บ วางไว้ ใส่ถั่ว ใส่มะนาว อ้าวเสร็จ เป็นแซ่บพี่น้องไอ้ดา ไอ้ดาจะเอาอีกว่าสันคือกินได้ไว้ดา แต่บ่เหม็นใบชะพูบ่ลูก
อันนี้เป็น
นั่งดีๆนะคะ ไอ้ดาสิล่องอีกแล้วดิพี่น้อง กินที่สอง โอ้ไอ้ดาติดใจเมี่ยงคำของแม่เอานี่ค่ะพี่น้องให้พี่น้องดู
โอ้ เอานี่ค่ะ
อีกแล้วพี่น้องไอ้ดาอยากกินอีกแล้ว เอากินให้พี่น้องดูเลยมองที่นู่นเอากินโชว์ให้พี่น้องดูก่อนอ้าปาก เคี้ยวกรุบเลยนะอย่าไปเอาออกอย่าไปทำไอ้นั้นเดี๋ยวมันจะออกเครื่องข้างในมัน โอ้ยพี่น้องแซ่บ ลองใส่บักพริกน้ำจักหน่อยแม่ดา แซ่บบ่ลูก เนี่ยละแซ่บคักได้แม่ใส่บักนาว2 ชิ้นเลย แซ่บบ่ แซ่บบ่ครับ
แซ่บครับ
อีหยังก็ซื้อมันวางได้ก็เมี่ยงอีหยังก็ เมี่ยงอะไรนะคะ เมี่ยงคำ
เมี่ยงคำ
เมี่ยงคำแซ่บ
แม่ได้
ฮะ
เยอะแต่ว่าไอ้เจ้าแม่ต้องให้อย่างนี้แทงแล้วก็ไอ้เจ้าอยากเอาเยอะมาก
เอาอีกเหรอ
ใส่
ดูวะ
สี่
สอง
ไม่สี่
โอเค ดาติดใจเมี่ยงคำแม่ เอามาไม่ของให้เร็วเอาไม้มาโอ้ยแตกแล้วถือไว้ก่อนหนึ่งจับไว้ดีๆเอาไปหน่อยๆแซ่บพี่น้องไอ้ดากระติดใจ เอาอีกว่าสั่นเอาสองอันสามอันนะไอ้ดาโอ้ไอ้ดากินเก่งว่ะอร่อยฝีมือแม่ใช่ไหมคะบอกแล้วว่ามันจะอร่อยอร่อยวันนี้
คิดว่าไม่อร่อย
คิดว่าไม่อร่อยใช่ไหมถามแม่แม่ทำอะไรอ่ะแม่บอกเมี่ยงคำแม่คำคืออะไรอ่ะแม่บอกว่าต้องลองดูแม่ว่า <laughs> ต้องลองเพิ่นลองแล้วเพิ่นแซ่บพี่น้องสิเอาอีกสามเพิ่นว่าอันนี้เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วคะหยุดนะ
ว่า
เท่าไหร่ภาษาไทยสองค่ะ
สองครับ
พอหรือยังคะพอแล้วมั่งเดี๋ยวกินไม่หมด
ใช่แล้ว
กินเลยค่ะแม่ก็จะกินอันนี้กินดึงขึ้นมาก่อนเดี๋ยวไม้ทิ่มปากดึงอันนี้ขึ้นมา
โอเค
เลยกินทีละหนึ่งอันแซ่บเผ็ดอำลำมันงักงักหอมใบชะพูพี่หน่อยเอ้ยหอมใบผักอีเลิศผมอยาก <laughs> คนที่ฟิตเนี่ย ขมเปรี้ยวบักนาวน้อยๆ แล้วก็ใบชะพลูเนาะ แล้วเพิ่นก็กินได้ เก่งเนาะ เก่งที่สุดเลยลูกแม่ ลูกชายแม่นั้นเก่งจริงๆ เลย กินได้ทุกอย่างที่แม่กิน แซ่บแซ่บ
What are you doing? What are you doing?
เอาดีๆ เอาดึงออกสิ เออ ดึงไม้ลงไป อย่าทำอย่างนั้น กินดี
ๆ มันเผ็ดมาก
เผ็ดก็พอ ตัดเดียว กินไม่ได้แล้วใช่ไหม
กินไม่ได้เพราะว่า
กินน้ำก่อน
เออ
จับดีๆ จับพี่น้อง นั่งดีๆ ค่ะพี่น้อง ขึ้นมา
พี่น้องครับ
น้องเข้ามาดีๆ ก่อน เออ
พี่น้องครับ
มองด้วยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่น้อง ขอบคุณ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ ด้วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ไอด้าก็สิกินต่ออยู่ แซ่บแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตกินต่ออีก ว่าเพิ่นแซ่บเมี่ยงนำแม่